สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ 2568 เป็นวัน Valentine's Day นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความรักที่สวยงามนะครับ อย่าให้มันไปทำร้ายคนอื่นนะครับ จะทำอะไรก็ให้พอดีพองามแล้วกันนะครับ เอาละสำหรับเรื่องราวของฟุตบอลนะครับก็ยังมีควันหลงเกม Merseyside Derby Match นะครับที่เอเวอร์ตันเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลไป2-2 นะครับ เรื่องราวชุลมุนท้ายเกมเนี่ยก็ส่งผล ทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์กรรมการอย่างไมเคิลโอลิเวอร์นะครับอย่างกว้างขวาง แล้วก็ มีผลต่อเนื่องนะครับเกี่ยวกับคำตัดสินของ FA ซึ่งระบุในตอนแรกนะครับว่าทางอาร์เน สล็อตผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลที่โดนใบแดงไปด้วยในเหตุการณ์นี้เนี่ยจะโดนแบน2นัดนะครับซึ่งนั่นจะ ทำให้เขาเนี่ยพลาดคุมเกมที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันแล้วก็ต่อด้วยเกมที่ พวกเขาจะต้องบุกไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับในเวลาต่อมาเนี่ยในเพจของ FA เนี่ยก็ได้มีการลบข้อความเกี่ยวกับการแบนอาร์เน สล็อต2นัดออกไปนะครับก็เหลือเพียงการแบนดูคูเร่แล้วก็เคอร์ติสโจนคนละ1นัดนะครับที่โดนกันคนละ2ใบเหลืองแล้วทั้งคู่เนี่ยจะว่าไปก็เป็นต้นเหตุของใบแดงที่ตามมาอีก2ใบนะครับทั้งของอาร์เน สล็อตแล้วก็ของผู้ช่วยของเขาด้วยโดยเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เริ่มจากการที่ดูคูเร่เนี่ยไปดีใจต่อหน้าแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับซึ่งทางเคอร์ติสโจนนักเตะท้องถิ่นของลิเวอร์พูลเนี่ยก็มองว่ามันไม่เหมาะสมนะครับแล้วก็เดือดดาลจะเอาคืนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหลายกรรมการการ์ดผู้จัดการทีมอะไรก็เข้ามาวุ่นวายด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยดูคูเร่กับโจนส์ก็โดนเพิ่มไปอีกคนละ1ใบเหลืองนะครับหลังจากนั้นอาร์เน สล็อตที่เข้าไปพูดคุยกับไมเคิลโอลิเวอร์นะครับก็เดินเข้าไปจับมือนะครับแต่ว่าคำพูดของเขาก็อาจจะออกแนวประชดประชันกันสักนิดนึงนะครับมีผู้เชี่ยวชาญด้านการอ่านปากเนี่ยก็มองว่าคำพูดที่ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลพูดกับไมเคิลโอลิเวอร์ผู้ตัดสินก็คือประมาณว่านายทำได้เยี่ยมมากนะครับ great game อะไรทำนองนั้นซึ่งโอลิเวอร์ก็คงจะอยู่ในอารมณ์ที่กำลังครุกรุ่นนะครับกับเหตุการณ์วุ่นวายที่เชื่อว่ากรรมการทุกคนไม่ชอบให้มีเหตุการณ์แบบนี้ในสนามอยู่แล้วนะครับมันส่อถึงความสามารถในการควบคุมเกมของเขาอะไรประมาณอย่างนี้ก็ควักใบแดงนะครับแจกให้กับอาร์เน สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลซึ่งก็ต้องติดตามมันต่อไปว่าเขาจะโดนแบนกี่นัดนะครับซึ่งจะส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของนักเตะในสนามมากน้อยขนาดไหนก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับโดยหลังจาก2เกมที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันใน วันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์นี้นะครับก็จะตามด้วยเกมที่พวกเขาจะต้องบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าในคืนวันพุธที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับตามด้วยการบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่เอติฮัดสเตเดียมในวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์ตามด้วยเปิดแอนฟิลด์นะครับต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็เรียกว่าโปรแกรมหนักอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ของทางลิเวอร์พูลแต่ว่ายังไงก็ตามในอาร์เซนอลก็มีโอกาสลุ้นแชมป์ขึ้นมาเป็นชิ้นเป็นอันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็มาดูโปรแกรมของลิเวอร์พูลในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้กันไปเลยนะครับหลังจากที่เปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วเนี่ยพวกเขาก็จะได้เล่นในบ้านต่อเนื่องนะครับด้วยการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันในวันที่ 8 มีนาคมนะครับหลังจากนั้นในวันที่ 2 เมษายนนะครับก็จะเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับซึ่งก็เป็นเกมที่น่าสนใจว่าจะดุเดือดกันขนาดไหนนะครับหลังจากนั้นพวกเขาจะบุกไปเยือนฟูลแลมในอีก 2-3 วันให้หลังนะครับตามด้วยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วหลังจากนั้นหงแดงลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับตามด้วยโปรแกรมหนักก็คือเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็บุกไปเยือนเชลซีถ้านี่ยังหนักไม่พอนะครับลิเวอร์พูลจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลหลังจากนั้นส่วน2นัดที่เหลือลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนไบรตันโฮปอัลเบียนนะครับแล้วก็ตามด้วยนัดสุดท้ายพวกเขาจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซก็เรียกว่าโปรแกรมที่เหลือของลิเวอร์พูลเนี่ยก็น่ารักน่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับแฟนบอลอาร์เซนอลอาจจะแอบยิ้มมุมปากนะครับแต่ว่ามาดูโปรแกรมของอาร์เซนอลกันหน่อยก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันสักเท่าไหร่นะครับก็มีช่วงหนักๆอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าอีก 3-4 เกมต่อไปนี้เนี่ยลิเวอร์พูลจะทำแต้มหล่นเราอาจจะจี้มาเหลือแต้มเดียวอะไรแบบนี้แต่ว่าในโปรแกรมต่อๆไปเนี่ยอาจจะเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลที่แอบยิ้มอยู่ก็ได้นะครับเรามาดูโปรแกรมของอาร์เซนอลกันหน่อยนะครับหลังจากที่จะบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์นี้นะครับเวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทยหลังจากนั้นก็จะได้มีเวลาพักราวๆ1สัปดาห์นะครับก่อนที่จะเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับตามด้วยบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากนั้นอาร์เซนอลจะกลับมาเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนของเชลซีซึ่งก็ถือว่าหนักมากเหมือนกันนะครับกับ3โปรแกรมนั้นหลังจากนั้นอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูลแลมตามมาด้วยบุกไปเยือนเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็กลับมาเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดก่อนที่จะบุกไปเยือนอิปสวิชทาวน์นะครับตามมาด้วยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซแล้วก็บอร์นมัธหลังจากนั้นอาร์เซนอลจะบุกไปเยือนลิเวอร์พูลนะครับและ2นัดสุดท้ายเนี่ยไม่เบาเลยนะครับตามด้วยการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและก็ นัดสุดท้ายเนี่ยจะได้บุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็ไม่แน่ว่าช่วงนั้นเนี่ยอาจจะตกชั้นไปแล้วก็ภาวนาให้เป็นแบบนั้นก็แล้วกันแต่ว่าการไปเล่นเป็นทีมเยือนในนัดสุดท้ายเนี่ยโดยเฉพาะทีมที่ตกชั้นไปแล้วก็ต้องการจะพิสูจน์ตัวเองก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าจะยากสุดๆเหมือนกันนะครับแต่ยังไงก็ตามเราก็ยังคงจะหวังให้อาร์เซนอลเนี่ยสามารถประคองตัวเองในการลุ้นแชมป์ได้จนถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับและก็หวังว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะปาดหงแดงลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ไปได้ในที่สุดแม้ว่าเราจะมีปัญหากองหน้าอย่างคายฮาแวร์ตนะครับที่จะต้องพักยาวไปตลอดทั้งซีซั่นแต่ก็เชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยด้วยความที่เป็นทีมที่ไม่ได้พึ่งพากองหน้าตัวเป้าเพียงอย่างเดียวอยู่แล้วนะครับเรามีนักเตะหลายตำแหน่งที่ช่วยกันทำประตูได้แล้วเลนโรทอสซาเองก็เป็นหนึ่งในตัวจบสกอร์ที่ดีที่สุดของอาร์เซนอลนะครับเอียนไรท์อดีตนักเตะระดับตำนานของอาร์เซนอลซึ่งเมื่อเขาพูดถึงกองหน้าเราก็คงจะต้องเงี่ยหูฟังกันนิดนึงนะครับเขาบอกว่าทรอสซาเนี่ยเป็นนักเตะที่จบสกอร์ได้ดีที่สุดในช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่เขาพูดถึงนักเตะในบรรดาแนวรุกของอาร์เซนอลซึ่งเชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลก็คงจะไม่มีข้อโต้แย้งอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ว่าในส่วนของแท็กติกของเกมซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยก็เชื่อว่าทรอสซาจะทำได้ดีไม่แพ้คายฮาแวร์ตนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเองก็ไม่ได้เน้นการเปิดครอสจากด้านข้างเข้าไปให้ กองหน้าพุ่งไปโหม่งอยู่แล้วนะครับลูกตั้งเตะลูกโด่งทั่วไปเราก็จะมาจากลูกเตะมุมลูกฟรีคิกซึ่งก็จะมีบรรดานักเตะจากตำแหน่งอื่นๆเข้ามาช่วยลุ้นโขกทำประตูอยู่แล้วนะครับถ้าไม่มีนักเตะคนไหนได้รับอาการบาดเจ็บอะไรเพิ่มเติมมาผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะปรับตัวแล้วก็ประคองสถานการณ์ไปได้ลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลไปจนจบฤดูกาลนะครับแล้วก็หวังจริงๆว่าเราจะสามารถช็อกโลกนะครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้มาครองได้สำเร็จด้วยการไม่มีกองหน้าตัวเป้าตัวหลักอย่างคายฮาแวร์ตแล้วก็กาเบรียลเชซุสนะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากแฟนบอลอาร์เซนอลเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ